เราก็เตรียมออกตารางของปี หกหก แล้วนะครับ ซึ่งการออกตารางของปี หกหก เนี่ยจะแข่ง ควบคู่กับจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งก็จะทำให้บรรยากาศของสนามกมลเนี่ยคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และ บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็จะเป็นการต่อยอด จาก บาลานซ์ไบค์ก็คือหนูน้อยขาไถ อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เราวางไว้ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มตื่นตัวเยอะนะครับ บางท่านก็อยากจะให้ เราไปแข่งต่างจังหวัด แต่ตอนนี้เรากำลังดูแบบสอบถาม ซึ่งเราได้ออกแบบสอบถามถามความเห็นของผู้ปกครอง ส่วนนักกีฬาที่เตรียมตัวสู้ศึกซีเกม นะครับ ในปลายในประมาณต้นเดือนพฤษภาคม ที่กัมพูชา แล้วก็ การแข่งขันเอเชียนเกมที่หางโจวเนี่ย ประมาณ เดือนกันยาประมาณกลางกลางเดือนปลายเดือนเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ นักกีฬาพร้อมเก็บตัวมีทั้งลู่ถนน เสือภูเขา ส่วน บี เอ็ม เอ็กซ์ เก็บตัวที่นี่นะครับ ใช้สนาม ศูนย์กีฬากมล อย่าง บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยประเทศจีนอาจจะยกคณะมาแข่ง แล้วก็จะเขาก็หวังจะเอาแต้ม ในส่วนตรงนี้ ของเราก็จะมีพวกโกเมศ นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเมธาสิทธิ์ก็ดีหรือใครก็ดีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ การที่เรา ยื่นจดทะเบียนแล้วจัด ซี เอ็น ซี วัน เนี่ยมันเป็นผลดีกับนักกีฬาไทย แล้วนอกจากนั้นต่างชาติก็จะเดินทางมาร่วมทำการแข่งขันด้วยนะครับ นอกจากคัพทีมแล้วก็ยังมีทีมจาก ทีมชาติของแต่ละประเทศอย่างมาเลเซียใกล้ๆเนี่ยก็จะมาอินโดฟิลิปปินส์ นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีพวกบรูไนนะครับ แล้วก็ ประเทศในแถบเอเชียเกาหลีก็จะมานะครับ อันนี้ก็เป็นการพัฒนาที่ ไปสู่ไปสู่จุดสุดยอด ของของกีฬา ซึ่งก็เหมือนกับการเตรียมเตรียมทีมสู้ศึกซีเกมไปในตัว